คลิปวิดีโอนี้นำเสนอข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์โดยใช้วิธีการตอบคำถาม ตอนที่ 3 มนุษย์ไม่สามารถช่วยตัวเองให้รอดได้ พระเยซูเป็นคำตอบสำหรับความรอดหรือการหลุดพ้นจริงหรือ สวัสดีครับทุกคนนะตอนที่2นะครับผมได้ทิ้งเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่พูดถึงต้นไม้แห่งการสำนึกในความดีแล้วก็ความชั่วเอาไว้นะครับ ซึ่งต้นไม้นี้นะครับอาดัมและเอวาได้กินผลของมันเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำให้เวลานี้ครับมนุษย์ก็เลยมีความสามารถในการแยกแยะว่าอะไรดีอะไรชั่วได้แล้วนะครับ เมื่ออาดัมกับเอวากินผลไม้ต้องห้ามนี้เข้าไปก็เท่ากับว่าเขาไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า แต่อาดัมกับเอวาก็พลาดโอกาสในการสารภาพความบาปของตนเอง ความบาปที่เกิดขึ้นนี้วันหนึ่งพระเจ้าจะจัดการกับมันให้เสร็จสมบูรณ์ไปนะครับ ในระหว่างที่พระเจ้ารอคอยวันที่พระเจ้าจะจัดการกับความบาปอยู่นั้นนะครับ พระเจ้าก็ยังคงรักแล้วก็เป็นห่วงมนุษย์ แม้ว่าพระเจ้าจะไม่สามารถที่จะมาหามนุษย์ได้เหมือนตอนที่อยู่ในสวนเอเดน แต่พระเจ้าก็ยังคงส่งเสียงมานะครับ ที่จะพูดคุยคอยบอกคอยแนะนำบางสิ่งบางอย่างให้กับอาดัมและก็เอวานะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ลูกของอาดัมกับเอวาก็มีนิสัยบาปติดตัวแล้วก็เกิดขึ้นนะครับ ตามที่พระเจ้าทรงล่วงรู้ไว้ ตั้งแต่ตอนที่อาดัมกับเอวาไม่ได้สารภาพบาป พระเจ้าก็รู้ว่าอนาคตนะครับ ความบาปจะทวีมากขึ้นนะครับ ก็เลยเกิดการฆ่ากันขึ้นนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ความตายที่พระเจ้าบอกว่าจะเกิดขึ้น ไม่ได้เกิดขึ้นจากที่พระเจ้าเป็นผู้ทำลายทำล้างชีวิตของมนุษย์ แต่มนุษย์นี่แหละครับ เขาจะทำลายล้างชีวิตของกันและกันนะครับ ซึ่งเป็นผลมาจากความบาปนะครับ ความบาปทำให้เกิดความตาย สุดท้ายแล้วนะครับ พระเจ้าก็เลยเห็นว่าโลกก็มีแต่ความบาปทวีขึ้นจนเต็มแผ่นดิน พระเจ้าก็เลยใช้ผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าโนอาห์ แล้วก็บอกให้โนอาห์สร้างเรือลำใหญ่ขึ้นมาลำหนึ่งเพื่อที่พระเจ้าจะจัดระเบียบโลกใหม่นะครับ พระเจ้าก็เลยให้น้ำท่วมโลกนะครับ แล้วก็ให้โนอาห์แล้วก็ครอบครัวของเขา แล้วก็มีสัตว์นะครับจำนวนหนึ่งที่พระเจ้าเตรียมเอาไว้ นั่นคือครั้งแรกนะครับที่พระเจ้าพยายามที่จะจัดระเบียบโลกนะครับ เชื่อว่าพระเจ้า น่าจะรู้นะครับว่ามนุษย์จะต้องมีคำถามนะครับ เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าทำไมพระเจ้าต้องคอยแทรกแซง จริงหรือไม่ที่เขาจะต้องพึ่งพาพระเจ้าเท่านั้น นะ พระเจ้าก็ เลยตัดสินใจพิสูจน์ อะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับเพราะเชื่อ หรืออาจจะบอกว่ารู้ล่วงหน้านะครับ ว่ามนุษย์จะมีข้อสงสัยนี้ พระเจ้า ก็เลยพิสูจน์ว่าถ้าอย่างนั้น เราจะให้มนุษย์ พิสูจน์เรื่องนี้โดยการที่พระเจ้าก็ประทานกฎปฏิบัติ นะครับผ่านทางผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าโมเสสนะครับ ให้ไป10ข้อนะครับซึ่งก็คล้ายๆกับระบบศาสนาใช่ไหมครับที่เกิดขึ้นนะครับเวลาที่เรา ตั้งศาสนาขึ้นมา เราก็มักจะมีศีลนะครับมีข้อปฏิบัตินะครับทางศาสนาเช่นเดียวกันนะครับพระเจ้าก็พิสูจน์ มนุษย์ด้วยวิธีการแบบนั้นนะครับพระเจ้าก็ให้ บัญญัติ10ประการหรือศีล10นะครับกับมนุษย์นะครับกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นตัวแทน ของมนุษย์ทั้งโลกที่พระเจ้าเลือกที่จะใช้เป็นกลุ่มตัวอย่าง แล้วก็พระเจ้าก็เลือก ในดินแดนที่ มีความเจริญที่สุดในเวลานั้นนะครับกับกลุ่ม ชนชาติหนึ่งที่ชื่อว่าอิสราเอลเป็นกลุ่มตัวอย่างที่ มี ประสิทธิภาพสูงนะครับพระเจ้าไม่ได้เพียงแค่ให้ศีล10ข้อนะครับกับมนุษย์เท่านั้นพระเจ้ายังประทาน ผู้เผยพระวจนะหรือครูที่จะคอยแนะนำนะครับคนแรกก็คือโมเสสใช่ไหมครับ ที่จะอยู่กับ มนุษย์กลุ่มตัวอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะคอยช่วยเขาในการที่จะเตือนให้กระทำในสิ่งที่ดีตามที่พระเจ้าได้ทรงบัญญัติเอาไว้ให้เขาทำ แต่สังเกตไหมครับ แม้ว่ามนุษย์จะรู้นะครับ ว่าอะไรดีอะไรชั่ว ซึ่งเป็นผลมาจากการกินผลไม้แห่งการสำนึกในความดีและก็ความชั่ว แม้ว่ามนุษย์จะมีศีล10ข้อเป็นไม้บรรทัด ในการปฏิบัติเพื่อที่จะพิสูจน์ว่า สามารถทำได้ด้วยตัวเองหรือไม่อย่างไร มีครู มีคนคอยแนะนำนะครับมีนักบวช ที่ เข้าใจถึงศีลถึงวิธีการปฏิบัติอย่างดีนะครับที่จะ ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ ปรากฏว่า มนุษย์ไม่สามารถที่จะพึ่งพากำลังของตัวเองได้ แม้ว่าจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้ว่าอะไรดีแต่ก็มักจะตัดสินใจทำสิ่งที่ชั่วอยู่เสมอ สุดท้ายแล้วนะครับการตัดสินใจในการพึ่งพาตัวเองของมนุษย์ก็นำเขาไปสู่การเป็นทาส ชนชาติอิสราเอลกลุ่มนี้นะครับเวียนวนอยู่กับ การเป็นทาสนะครับหลายยุคหลายสมัยนะครับตั้งแต่เป็นทาสอัสซีเรียจนกระทั่งถึงปีกคศ721นะครับหลังจากนั้นก็เป็นทาสของบาบิโลนจนกระทั่งถึงกคศ587เป็นทาสของชนชาติเปอร์เซียนะครับจนกระทั่งถึงกคศ332แล้วก็กรีกนะครับจนถึงกคศ129แล้วก็ต่อมาก็โรมัน ก็ขยายอิทธิพลเข้ามาแล้วก็ยึดครองเป็นมหาอำนาจของโลกชนชาติอิสราเอลก็ตกเป็นทาสของโรมัน พระเจ้าใช้เวลาพิสูจน์นะครับหลายร้อยปีเป็นพันปี เพื่อที่จะ ดูว่ามนุษย์จะสามารถพึ่ง กำลังของตัวเอง ได้จริงหรือไม่ สุดท้ายแล้ว พบว่าไม่ได้ การพึ่งพาในกำลังของตัวเองพึ่งพาในตัวเองของมนุษย์ทำให้เขาตกเป็นทาสเช่นเดียวกันนะครับในฝ่ายวิญญาณถ้าเราพยายามที่จะพึ่งพาตัวเราเอง ในฝ่ายวิญญาณเราก็จะตกเป็นทาส และทาสของการที่เรา กลายเป็นทาสของความบาป ความบาปในฝ่ายวิญญาณก็จะนำเราไปสู่ความตาย เช่นนั้นแหละครับ พระเจ้าจึงได้ตัดสินใจที่จะส่งพระเยซูเข้ามาในโลกจำได้ไหมครับในสวนเอเดนพระเจ้าได้ฆ่าแกะตัวหนึ่ง เพื่อที่จะให้เป็นค่าจ้างของความบาปของอาดัมกับเอวา พระเยซูก็ถูกส่งเข้ามาในโลกเช่นเดียวกับแกะตัวนั้นที่จะเป็น เครื่องเผาบูชาเป็นค่าจ้างเป็นความตายที่ จะต้องเกิดขึ้น แทนความผิดบาปของมนุษย์นะครับเพราะว่าพระเจ้าทรงเห็นว่ามนุษย์ไม่สามารถที่จะพึ่งพาในกำลังของตัวเองได้แม้ว่าเขารู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว เขาไม่สามารถที่จะอยู่ภายใต้กฎปฏิบัติ ศีลธรรมของศาสนาไม่สามารถที่จะประพฤติและปฏิบัติได้อย่างสมบูรณ์แม้ว่าอยากจะอยู่ สุดท้ายก็อ่อนแอเกินไป และไม่สามารถที่จะอยู่ได้ ค่าจ้างของความบาปในฝ่ายวิญญาณนะครับก็คือการนำ มนุษย์ไปสู่การ ตายหรือบึงไฟนรกนะครับ และก็ทำให้มนุษย์อยู่ในสภาพของการเวียนว่ายตายเกิด ตกนรกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเหมือนกับคนอิสราเอลใช่ไหมครับที่เป็นทาส ซ้ำแล้วซ้ำอีกเปอร์เซียกรีกโรมันอัสซีเรียเห็นไหมครับ มนุษย์ก็จะเวียนว่ายอยู่กลายเป็นทาสแบบนี้ นั่นคือผลของการพยายามพึ่งพาตัวเอง แต่พระเยซู เป็นคำตอบและก็เป็นทางรอดนะครับซึ่งแตกต่าง พระเยซูจึงเข้ามาเป็นโอกาสให้กับมนุษย์ที่จะ ใช้ในการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดจากการเป็นทาส จากการอ่อนแอพระเจ้าทรงใช้พระเยซูมาเพื่อประทานทางรอดใหม่ ที่ไม่ต้องขึ้นกับการกระทำ โดยการให้พระเยซูคริสต์รับความผิดบาปนั้นแทนมนุษย์ พระเยซู ทำสิ่งนี้สำเร็จบนไม้กางเขน กติกาใหม่นี้จึงเกิดขึ้นในเวลานั้น ไม่ต้องใช้การกระทำของตัวเองเป็นเครื่องวัด แต่ พระเยซูได้ทรง รับความผิดบาปของมนุษย์ทุกคน ไปเสีย หลักการนี้เป็นหลักการที่ยุติธรรมนะครับตามที่พระองค์ได้ทรงสัญญาเอาไว้นี่คือโอกาสที่มาถึงทุกคนที่ฟังเรื่องราวนี้อยู่ในเวลานี้แล้วนะครับถ้าท่านจะยอมรับในทางของพระเยซู ท่านก็ได้รับสิทธินี้นะครับ ความยุติธรรมของพระเจ้า สำหรับทุกคนจริงหรือ จริงครับ นะครับพระเยซูไม่ได้เพียงแค่ประกาศความรอดให้กับมนุษย์ที่รู้จักกับพระองค์เท่านั้น แต่มนุษย์ที่ไม่รู้จักกับพระองค์พระองค์ก็ทรงระลึกถึงคนเหล่านั้นด้วยนะครับใน1เปโตรบทที่3นะครับบรรยายถึงเรื่องราว3วัน ที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์ว่าพระองค์ทรงทำอะไรบ้างนะครับ บรรยายว่า พระองค์ได้ทรง ตายนะครับในฝ่ายร่างกายแต่ฝ่ายวิญญาณของพระองค์นั้นพระองค์ไม่ได้ตายนะครับแต่พระองค์ได้เสด็จไปประกาศ นะครับกับเหล่าวิญญาณที่ถูกจองจำอยู่ในคุก นะครับคือคนที่ตายไปแล้วก่อนพระองค์นะครับจากการไม่เชื่อฟังในสมัยโนอาห์ก็คือ ในสมัยตั้งแต่ที่พระเจ้าทรงล้างโลกนะครับตั้งแต่ที่พระเจ้าทรงล้างโลกนะครับมนุษย์พวกนั้นบาปมากนะครับ บาปขนาดพระเจ้าบอกว่าต้องล้างต้องเริ่มต้นใหม่ต้องรีเซ็ตทุกอย่างพระเจ้าทรงระลึกถึงคนเหล่านั้นด้วยด้วยเหตุนี้นะครับพระเจ้าหรือพระเยซูคริสต์ได้ทรงเสด็จไปประกาศข่าวดีนะครับ ให้กับทั้งคนที่อยู่ในอดีต คนที่ได้ตายไปแล้วนะครับคนที่คนอื่น มองว่าเป็นคนชั่วนะครับคนผิดพระเยซูนะครับทำให้ คนเหล่านั้นบริสุทธิ์ในสายพระเนตรของพระเจ้านะครับ ฟิลิปปีบทที่2ข้อที่10บอกว่าเหตุผลที่พระเยซูทำแบบนั้นก็เพราะว่าพระองค์ทรงรัก นะครับแล้วก็พระองค์ปรารถนาให้มนุษย์นะครับทุกคนในสวรรค์จำคำนี้ได้ไหมครับสวรรค์ก็คือคนที่อยู่ในโลกฝ่ายวิญญาณใช่ไหมครับ ในสวรรค์แล้วก็ในแผ่นดินโลกหรือใต้แผ่นดินโลกใต้แผ่นดินโลกก็คือนรกนะครับนรกก็คือดินแดนในอาณาจักรหลังความตายเช่นเดียวกับสวรรค์นะครับในโลกแห่งวิญญาณนะครับ ก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่าการตายของพระเยซูคริสต์เนี่ยนะครับ เพื่อทุกคนนะครับ เพื่อทุกคนทั้งที่ตายแล้วหรือคนที่ยังไม่ตาย พระเยซูคริสต์ก็ทรงระลึกถึงพวกเขานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนได้รับความยุติธรรมนี้เท่ากัน และได้รับโอกาสนี้เท่ากัน เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเราในยุคที่เรายังมีชีวิตอยู่ ถ้าพระเจ้าทรงยุติธรรมขนาดนี้นะครับ กับคนที่ตายไปแล้ว กับคนที่ไม่รู้จักกับพระองค์ ความยุติธรรมนี้ก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับเรานะครับ ไม่ว่าเราจะเกิดในสภาพไหน ต้นทุนชีวิตเป็นอย่างไร ความยุติธรรมของพระเจ้ามาถึงเราเพื่อที่จะให้เรารอดได้นะครับ และความรอดที่พระองค์ประทานให้ความยุติธรรมนี้จึงเป็นความยุติธรรมที่สมบูรณ์ และเป็นความยุติธรรมสากลนะครับที่ทั่วโลกใช้นะครับ เป็นความยุติธรรมที่ประกอบไปด้วยความเมตตาและก็โอกาสเนาะ ขอบคุณพระเจ้านะครับ นี่คือความรักของพระเยซูเนาะ เพื่อไม่ให้ผู้หนึ่งผู้ใดต้องพึ่งในกำลังของตัวเองอีกต่อไป เพราะว่าความรอดต่อไปนี้จะเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลก คือโดยทางพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ความสามารถในการกระทำในกำลังของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน ไม่เท่ากัน และนั่นคือความไม่ยุติธรรมนะครับ ความยุติธรรมของพระเจ้าคือความเท่าเทียม ขอให้ทุกคนนะครับได้รับโอกาสนี้ไว้ และขอพระเจ้าอวยพรให้ความรอดของพระองค์เป็นของทุกคนที่ฟังนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ